โอ้ย มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อยเลยพุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย มันขนาดเลยเนาะ
มายามนี้ยามโต่งอีกแล้วพี่น้อง ยามเช้า มาเบิ่งกันน้ำตะเลาะตะแลตะเลาะตะแลอยู่ น้ำต้นนี้แหละ
พี่น้องคอมเมนต์ออนซอนข้าวเฮางามบ่เคนเด้
ถ้าฝนบ่เติมก็ซ้ำนี่แหละน้ำพอดี ฝนเติมอาจจะน้ำหลายกว่านี้ มาเบิ่งก่อน คือเงียบเชียบเลยแท้
ลง ยามปลาลงจ้ะ ว่าแต่มีน้ำ แต่นาโคกเฮาหาบ่มีน้ำจ้ะ ไปยามใดก็ได้ นี่เด้ มันสิมีน้ำอยู่นี่ ไหลลิดๆลิดๆอยู่นี่
อัดไว้ดิ
บ่าวเคนเอาสังกะสี เอาใบกล้วย เอากระสอบมาปู ที่จริงน้ำมันสิลงนี่พอดีเนาะ
สิลงร่องไม้ไผ่
นั่นแหละ บ่าวเคนทำทางน้ำไปให้มันไหลฮอดพุ้นจ้ะ น้ำลดเลยเด้บ่าวเคนนี่
ฝนบ่เติมก็ลดอะไร
มีอยู่บ่ อึ๊บ
บาดนั้นเราค่อยแปลง ว้าว มีอยู่เด้อ
โอ้ ดุกใหญ่
ดุกลง
ป๊าด พี่น้อง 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 ปลาดุกลง
ดุกนา
ป๊าด โอ้ย มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อยเลยพุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย มันคือเป็นอย่างนี้บ่ คือมันซิดกันบ่
โย มันบ่มีน้ำ มันก็
โอ้ย พุ้นน่ะ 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 พุ้นน่ะ
ห้อยเลย ดุกนา
ดุกนา ดุกนา
โอ้ นาเฮาปีนี้ดุกใหญ่อยู่เด้ เนาะ
แม่น
ถือว่าปลาดุกใหญ่อยู่เด้นี่
มีปลาค่อเลย ดุกอ้อยต้อย
ดุกอ้อยต้อย
มันเป็นโลพอดีนี่ ป๊าด พี่น้อง ปลาดุกลงอ้อยต้อยเลยจ้ะ กับปลารดนำ ป๊าด เป็นโลพอดี โอ้ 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 มันสิบึ้นขึ้นบ่ขึ้น ข้อดีของเฮานี่ โต่งเฮาเนี่ยเป็น
ลึกลง
ลึกลง ลึกลงแบบนี้ เพิ่นก็เลยคืนบ่ได้ มาดูตัวนี่
มาดูตัว โอ้ ได้แนวป่นตัวนี้
โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ คือเหลืองอ่อยนะฮั่นบ่เคน ปลาดุก
ดุกหางกะอันนี้เนาะ ป๊าด
เอาปลาดุกคืนมาสิ โอ้ ปลาดุก
ต้อย
โอ้ย ต้อยเลยทีนี้
แบบนี้ มาเล่นน้ำเสียงนั่น
อ๋อ พุ้นน่ะ โอ้ย โลบ่อยู่
คือบ่
อันนี้มันแม่นดุกนาอยู่บ่เนี่ย บ่เคน มันปลาดุกเลี้ยงหมูหลุดมาบ่
แม่นปลาดุกเลี้ยงมันสิยาว
บ่ ปลาดุกนามันสิหัวสั้นๆแบบนี้เนาะ
ใช่ มันจะ มี
อีกปลารดตัวนึงสิ แล่นคืนสิ <laughs> ขออภัย โอ้ พุ้นนะ ดุกอ้อยต้อยเลย หมานบักคัก เอาเอ็ดไปอีก น้ำไหลจะเละจะเละแบบนี้ค่ะ
น้ำไหลยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ได้คู่มือเด้นี่
สั้นสุด
โอ้ย พี่น้องจ๋าผู้ ตัวไหนน้อยปล่อยลงสระเนาะ น้อยแฮงค่ะเนาะ ไป ขึ้นไปคัดปลาจ้ะ เอาไปขังไว้ ทำเมนูอย่างไรบัดนี้ ปิ้ง บ่ได้กินนานเลย ผัดเผ็ดตัวใหญ่นะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
บ่าวเคนสิเอามาขังไว้จ้ะบัดนี้ แต่ก็สิเลือกไปทำเมนูพี่น้องจ๋า บางตัวมันซิดกันเนาะ มันหลายแฮงเลยจ้ะ
ก่อน เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆปิ้ง
นี่ๆๆ ตัวใหญ่แบบนี้
ไปตักเอาเนาะ
แม่น ไปตักเอา
โอ้ หลายอยู่เด้อ ปลาดุกนี่
สติ๊กสิปิ้ง อีกเมนูหนึ่งสติ๊กสิเอากบมาต้มป่น กบก็แทบจะบ่ได้กินเลย
ตัวนี้
กับข้าวเฮาก็หลายอยู่เดี๋ยวนี้ เออ มันเป็นแผล มันซิดกัน เออ นั่นแหละ ใส่นั่นแหละ ตัวใหญ่นี่เด้ ผัดเผ็ดบ่ ปิ้งบ่
แล้วแต่ ปิ้งได้
ปิ้ง ปิ้งบ่ เออ เออ นั่นแหละ
สาม
ตัวนึง ตัวใหญ่นี่ ใหญ่นี่ เออ นี่มันยังบ่เป็นแผล เป็นไหม
เป็นแล้ว
โอ้ แต่ว่ามันเหลืองมากเลยเด้
กินแล้วนี่
เออ
มันสั้นๆนะ
แม่น ปลานี่นะ พี่น้องเห็นบ่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เบิ่งหัวมันสั้นๆนี่เนาะ เออ เบิ่งหัวมันไหม
เออ
ตลกดีเนาะ เห็นหัวสั้นๆอยู่ปลาดุกนา
เฮ็ดทู่ๆ สี่ตัว
เออ เอาขังไว้ ไปเอากบบัดนี้ สติ๊กสิปิ้งปลาดุกป่นกบ มันขนาดเลยเนาะ โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ป่นกบพี่น้อง โอ้ย ขากบอ้วนๆ กับปิ้งปลาดุก
ปลาลงโต่งลงดีค่ะเนาะ
ผักเต็มถาด มา มา ได้เวลาแซ่บนำกันพี่น้อง ข้าว
ข้าวเหนียวสวดติ๊บ อันนี้แจ่วส้มเด้อ แจ่วพริกผง
กินกับปลาดุก
แม่น ไปสวนมาพี่น้อง ผักพายต้นนี้สาวติ๊กเคยถ่ายลง ถามพี่น้องว่าบ้านพี่น้องเอิ้นผักคือกันอยู่บ่ บ้านสาวติ๊กเอิ้นผักพาย บางพื้นที่เพิ่นสิเอิ้นผักก้านจอง ผักพายน้อย ผักพายใหญ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักพายน้อยเพิ่นว่า ผักก้านจองสงสัยเพิ่นเอิ้นผักพายใหญ่
เปิดสวนก็เรียกผักพาย เรียกถั่ว เรียกแข้ง
ได้ผักกะแยง แล้วก็อีกหนึ่งผัก มาลองชิมดูก่อน ผักลืมผัว มะเขือ ขอชิมปลาดุกก่อนเด้อ โอ้ย
ดุกนา
นี่นะ ดุกนาของแท้อีหลีจ้ะ มันมีลายจุดๆ หัวก็สั้นๆ เนาะบ่พี่เนาะ
แม่น มันฮะตอนปิ้ง
พ่ออีแม่มันบ่ตัวใหญ่ปานนี้ ปกติไซส์ปลาดุกนาส่วนมากมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เท่าที่เจอ ไม่ค่อยเห็น แม่ อันนี้ใหญ่อีหลี มันต้องจ้ำแจ่วนี้ เนื้อล้วนเลย
มัน
โอ้ย
แซ่บ
ผักพาย พาไปกินบนบ้านอีกมื้อนะ ข้างล่างเด็กๆ กวน ได้กลิ่นปลาเพิ่นมาวน จักหมาจักแมว อันนี้ก็ป่นกบที่เฮาใส่แงบแต่ละมื้อหั้นนะจ๊ะ ผักกระถินอ่อน
กระถินอ่อน แซ่บ มัน
ถั่วเฮาก็ปลูกเองเด้อ ไปนาแล้วไปเก็บมา
ยาวยาว สมชื่อฝักยาว ได้หยังกินเนาะพี่น้องเช้านี้ โอ้
กบสองตัว ตำตัวหนึ่ง ตำตัวครึ่ง อีกครึ่งตัว ขา
ขาตุ้ย มันแน่นๆ กบนาเนาะ เนื้อมันสิแน่นนะ มันคือกบเลี้ยงเนาะ มันนิ่ม
ผักกระแยงนา กับข้าวจากท้องไร่ท้องนาของเฮา ผักกระปูเองทั้งนั้น อันนี้ก็อยู่สวนปาล์มบึด
บึดเต็มเลย
ต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่บึด
ปลาก็ลงดีลงตรง แซ่บบ่ครับ ปลาดุกนี่ก็ได้
ตอนนี้
ปลามันฮะ ยามนี้เนาะ
เหลืองอร่ามเลย ติ๊กเห็นตอนแรกเห็นมันตัวใหญ่นึกว่าปลาดุกหมูหลุดมา เพราะว่ามีช่วงที่ว่าน้ำหลากน้ำท่วมค่ะ เขาโพสต์ปลาดุกหลุดหั้นนะ
สังเกตดีๆ มันบ่แม่น มันคนละอย่าง ปลาดุกนามันสิสั้นๆ แบบนี้
สังเกตหัวมันเนาะ ปลาดุกเพิ่นเลี้ยงอยู่สระในบ่อมันบืนออกเพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่แม่นสายทางนาเฮาเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันก็ไปทั่วแหละปลาดุก
ทั่ว
ปลาเข็งลูกเบิดหรือยัง ขอนเบิดแล้วบ่ เขาเอามือปลาขอนเบิดแล้วบ่ ปลาเข็งค่ะ บ่เบิดดอกเนาะ
บ่เบิด
ฟังเสียงจากมันบ้อน
ใช่ มันลงไปให้สุดท้ายครับ มันมีน้ำ
ปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะอยู่ พี่น้องเด้ มื้อนี้ได้หยังกินกัน ว่าสิลองกินผักลืมผัวลืม อันนี้ มันสวนปาล์มหลายหลาย ชิมเบิ่งก่อน ถ้าแซ่บเทื่อหน้าจะเก็บมาอีก หอมหอม
หอมอยู่
บ่มีรสชาติหยัง ออกขมๆ นิดๆ แบบลำๆ
มันบักใหญ่เนาะ งามมาก
ต้นเดียวอยู่กลางสวนปาล์มมันมีหนอง จักเม็ดเพิ่นมาลอยมาไหลมาแต่ไส เกิดอยู่ต้นนึงอยู่กลางสวนปาล์ม เก็บเอาแต่ใบเพิ่นมา บ่ได้ถอนต้น ให้เพิ่นออกดอก
ให้มันหล่นเม็ด
พี่น้อง ส่ำนี้แล้วจ้ะ เช้านี้ก็ได้นี่แหละ พยายามรียามโต่ง
พาไปยามรียามโต่งหมานครับพี่น้อง จะมาลงเนาะ มีแต่ปลาดุกตัวงาม
แม่นจ้ะ
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า